ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับ Deep DeesisDeep อีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้ดิฟจะมาแกะลองเล่นลิปสติกกันนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ดิฟเคยแกะรีวิวเกี่ยวกับ bronzer ไปแล้วนะคะสำหรับแบรนด์นี้เนาะก็ตัวนี้เลยค่ะ CAIA นะคะ ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ยังอ่านชื่อแบรนด์ไม่ออกเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าอ่านว่า CAIA เลยหรือว่าอ่านเป็นแบบชื่อแบรนด์ของเขาอ่านเป็นคำเดียวนะคะ ก็นี่จะเป็นแท่ง packaging ของเขานะคะ แท่งจะใหญ่ๆหน่อยนะ ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์เขาว่าดูจะทำเป็นไซส์ที่แบบใหญ่กว่าปกติทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มีชื่อสีชื่อแบรนด์ข้อมูลต่างๆ รายละเอียดอยู่ที่ใต้ก้นนะคะ เปิดมาด้านในก็จะเป็นลิปจิ้มจุ่มแหละทุกคน แต่ว่าตรงหัวของแปรงค่ะว่าจะมีความแบบมันจะมีความ slope ให้เข้ากับริมฝีปากได้ดีมากๆเลยอะค่ะ ไม่ได้ดูเหมือนกับว่าเฉียงตรงไปเลยนะคะ ยังมีความ curve ความเว้าอยู่เนาะ สีที่ดิบเลือกมานะคะ จะเป็นสีโทนนี้เลย feel แบบชมพูกลีบบัว ชมพูอมม่วง ชมพูตุ่นๆนะคะ อมน้ำตาลเป็นสีโทนเย็นนะทุกคนก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าส่วนตัวทาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่ายังไม่มีสีโทนนี้ก็เลยตัดสินใจเลือกสีโทนนี้มานะคะ เป็นเนื้อกึ่ง matte นะทุกคนเงาเงานิดๆนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับ gloss ไปเลยเนาะซึ่งก็มาเลือกลองเลือกทาในวันที่หน้าไม่ได้แต่งซะด้วย ลงแต่กันแดดไว้นะคะ สีก็เลยไม่รู้ว่าจะเข้ากับหน้าที่เปลือยๆแบบนี้หรือเปล่า มองด้วยตาเปล่าอะสีเขาดูแบบเข้ม ดูดุดู เป็นผู้ใหญ่ ดู quiet luxury อะทุกคน ดูแบบเรียบแต่โก้ ดูหรูหรา ดูสุขุมพอตอนดิบมองในกล้องอะมันดูเป็นเรียบร้อย ดูเรียบง่าย ดูบอกไม่ถูกค่ะ คนละ feel กับจากตามอง น่าจะเป็นเพราะว่าแสงในกล้องแสงจากไฟกับมองจากตาเปล่านะคะ ก็เลยให้คนละ feeling กัน สีจะไม่ได้ฉูดฉาด ไม่ได้ดูว่าแบบเวอร์ไป สามารถทาได้เป็นในลุค everyday ที่ไม่ได้แต่งหน้าเยอะด้วย แต่ว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าอุ้ยมันดูป่วยหรือเปล่า มันดูแบบอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็อันนี้แล้วแต่คนชอบจริงๆ เพราะว่าส่วนตัวดิบรู้สึกว่าเขาไม่ได้ดูแบบแย่ขนาดนั้นนะทุกคน มันแล้วแต่คนชอบโทนสีจริงๆเนาะน่ะ ถ้าดิบเอามาแบบลงในบริเวณแก้มเห็นปะ มันจะมีความชมพูตุ่นๆนะคะ ซึ่งสีเขาสวยอะก็เลยบอกไม่ถูกว่า เออ มัน มันอะไรยังไง เห็นปะ ให้ความระเรื่อที่แบบดีมากๆ ถ้าใครกำลังมองหาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ อยากลองเล่นแบรนด์ทางยุโรปดูบ้างนะคะ ก็ลองเอาแบรนด์นี้นะคะ ไว้ไปเป็นทางเลือกดูเนาะ สีนี้นะคะ ชื่อสีว่า UNIQUE ANGEL นะคะ เพื่อนๆ ก็เป็นชื่อสีที่แปลตรงตัวก็คือแบบเป็นนางฟ้าที่แบบว่าได้ซ้ำใครอ่ะ เป็นนางฟ้าที่แบบว่าเป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สีก็เลยดูแบบว่าแปลกตานิดนึง แล้วก็ดูไม่ซ้ำใคร ซึ่งอันเนี้ยสีเป็นสีที่โทนสุภาพมากๆนะ ทาไปงงไปงานที่แบบไปพบผู้ใหญ่เนี่ยก็คือดูไม่น่าเกลียดนะคะ ดูดีเลยยังไงฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ดิบขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ